สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินได้แก่ชาวราศีกันย์ พฤษภแล้วก็มังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ดูแบบไทยๆนะคะ แล้วก็เป็นคลิปโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะ แล้วก็ส่วนวันที่เราพิมพ์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ สิ่งใดที่ดีๆก็ ให้เก็บไว้นะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไปนะคะ ขออนุญาตทำเป็นเรื่องเล่านะคะ เพราะว่า ไม่ชอบใช้เวลานานๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ มีใครสักคนนะคะ อาจจะแอบชอบคุณอยู่นะคะ หรือคุณ อาจจะได้เจอรัก ในลักษณะกัลยาณมิตรนะคะ อาจจะมา ทางสายเพื่อน เพื่อนของเพื่อนก็ได้นะคะ หรือในกลุ่มเพื่อนๆ หรืออาจจะ เป็นคนที่ เราคุ้นเคย เป็นที่รู้จักกันมานะคะ เป็นคนเดิมๆได้ด้วยนะคะ ธาตุดินอาจจะมีสิ่งดีๆ คุณอาจจะได้เจอความรักที่ อายุน้อยกว่า น้อยกว่าคุณน่ะนะคะ หรือคน ที่อายุเท่ากันหรือมากกว่า หรือแปลว่าเขา หน้าเด็กน่ะนะคะ คนที่ หน้าตาดีนะคะ บุคลิกดี แล้วก็โปรไฟล์ โปรไฟล์ก็ดีด้วยนะคะ ที่ผ่านมานะคะ คุณเสียใจมาเยอะมากนะคะ โดนทิ่มแทงหัวใจนะคะ เจ็บปวดสะเทือนใจอย่างมากนะคะ แต่คุณจะได้เจอความรักที่มั่นคงนะคะ อาจจะเจอในกลุ่มเพื่อนๆ ในกลุ่มสายงานของคุณก็ได้นะคะ ใน หรือคุณไปงานสังคมอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะคะ คนคนนี้ ก็ เจอคุณบ่อยๆนะคะ คุณอาจจะ จบหรือสิ้นสุดกับ คนคนหนึ่งแล้วนะคะ ใครที่รอเงินก้อนนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ แล้วก็ธุรกิจก็รุ่งเรืองด้วยนะคะ คุณอาจจะเจอความรักที่ เอ่อ เขา เขาทำงานเกี่ยวกับรถ เอ่อ ชิ้นส่วนรถ หรือว่าเป็นแอร์ เป็นสจ๊วตนะคะ เกี่ยวกับเครื่องบิน สถาปนิก เอ่อ นักออกแบบ วิศวกร กรมโยธา เป็น เป็น เป็นได้หมดนะคะ คุณอาจจะเจอใครสักคนที่เป็น พ่อม่ายแม่ม่าย เป็นคนที่ โรแมนติกนะคะ อ่อนโยน อ่อนหวานนะคะ ถ้าคุณเจอใคร คุณจะ คุณจะไม่รีบร้อนแล้วนะคะ เหมือนว่า เราเคยเจอความเจ็บปวดมาแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ถ้า ใครเคยเจ็บ เคยเสียใจนะคะ คุณจะ ไม่รีบร้อนแล้วนะคะ แต่คุณก็จะคุยแบบ แบบมีเป้าหมายนะคะ ก็เรียนรู้กันไปศึกษากันไปนะคะ คุณอาจจะเจอ กันตามงานต่างๆ งานบุญต่างๆ หรือผู้ใหญ่นำพา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาก็ได้นะคะ ดวงคุณมีเสน่ห์นะคะ แต่ ไม่ได้แปลว่าคุณ จะ รีบอะนะคะ คุณจะเจอความรักที่แตกต่างกันนะคะ บางคนก็อายุนะคะ บางคนก็ หน้าตาทางสังคมนะคะ บางคนก็ต่างชาติต่าง ศาสนาต่างภาษานะคะ แต่ความรักไม่ได้แตกแยกนะคะ เป็น เป็นการเข้ากันที่เป็นการผสมผสานกลมกลืนกันนะคะ จากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่ง ที่ผ่านมา คุณผ่านการเจ็บปวดแล้วก็เสียใจมาเยอะมากเลยนะคะ ที่ผ่านมานะ แล้วก็ที่ผ่านมาคนคนนี้ค่อนข้าง มีอีโก้เอ่อค่อนข้างเป็นคนนิ่งๆนะคะ ของเราอาจจะเป็น รักสามเศร้าที่ เราเข้าไปหรือ เขาอาจจะดึงใครเข้ามานะคะ ในบางท่านนะคะ ในบางท่านเป็นสภาวะที่มีความขัดแย้งกัน พูดตรง พูดแรงนะคะ เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณทุ่มเทให้ให้เขานะ ให้ใจให้ความรู้สึกที่ดีๆ ให้ความรัก เอ่อ ที่ดีนะคะ ให้กับเขานะคะ แต่ความรักที่ เราได้มาก็คือ ความไม่เท่าเทียมกันนะคะ คุณเหนื่อยมากนะคะกับความรัก ครั้งนี้นะคะ คุณจับได้หรือคุณไปจับโป๊ะแตกอะไรได้นะคะ บางคนนะคะ ก็ วนเวียนกับสิ่งเก่าๆหรือรักสามเศร้านะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนใหม่นะคะ คุณ มีคนเก่าหรือคนใหม่ หรือคุณอาจจะเป็นคนใหม่ แล้วมีคนเก่าของเขาที่กลับเข้ามาวนเวียนเป็นรักสามเศร้านะคะ ทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณมัน เหนื่อยมันเบื่อนะคะ บางอย่างที่เราอาจจะ เป็นตัวเลือกเป็นรักทางเลือกของ ของเขานะคะ เรา ให้ใจเขา ทุกอย่างนะคะ แต่ สิ่งที่ได้กลับมาก็คือความเจ็บปวด ความเสียใจ หรือคุณใส่ใจจากเขานะคะ เขาไม่สนใจคุณเลยนะคะ บางท่านก็เป็น บางท่านก็เป็นแฟนกันนะคะ มี มีเป้าหมายด้วยนะคะ เขาก็ เอ่อ พูดตรงนะคะ พูด พูดแรงใส่เรา พูดทิ่มแทงหัวใจของเรานะคะ ทำให้เรา เจ็บปวดนะคะ แล้วเขาก็ ไม่ยอมรับความผิดใดๆด้วยนะคะ เป็นคนที่มีอีโก้สูงด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูปัจจุบันกันนะคะ ดวงช่วงนี้ก็ของคุณคุณมีเสน่ห์นะคะ แต่คุณกลัวนะคะ เพราะว่าคุณเคยเจ็บ คุณเคยรู้สึกเสียใจนะคะ มันทำให้เรา เข็ดกับความรักก็ได้นะคะ ก็อยากให้คุณลองเปิดใจดูนะคะ มัน จะมีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาเปลี่ยนแปลง ใจของคุณได้นะมา สร้างความดีนะคะ รักเราด้วยความเมตตานะ คนคนนี้อาจจะ เกื้อกูลผู้อื่นนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ มี มีความเมตตา ชอบสร้างบุญสร้างกุศล เป็นความรักที่เข้ากันได้ดีนะคะ คุณกับเขาน่าจะ มีใจที่ตรงกันนะคะ คนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ คนคนนี้เขาคาดหวังว่า คบกับใครแล้ว มั่นคง แล้วก็ หวังถึงอนาคต แล้วก็มีเป้าหมาย มีความมุ่งหมาย มีความ มั่นคงนะคะ ไม่ใช่ คบกับคุณแบบเล่นๆนะคะ คนคนนี้อาจ อาจจะเดินทางบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะคะ คนคนนี้อาจจะ ทำงานหาเงินเก่งนะคะ อาจจะมี โลกส่วนตัวสูงนะคะ แต่ ไม่ได้แปลว่า เขาจะ เข้าถึงคุณยากนะคะ คนคนนี้อาจจะมาจาก ทางโลกออนไลน์นะคะ หรือมีกลุ่ม ทางเฟซทางไลน์หรืออยู่ในกลุ่มเพื่อนๆก็ได้นะคะ หรืออาจจะ ค้าขายอะไรค้าขายนะคะ แล้วก็ได้ มีลูกค้ามาติดต่อมาซื้อขายนะคะ ทำให้คุณได้กับเขาได้ คุยกันนะคะ มันมันก็ จะ เริ่มรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ มันเกิดขึ้นได้ในหลายๆรูปแบบนะคะสำหรับความรักนะคะ บางคนก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็เพื่อนของเพื่อนแนะนำ ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีคนเดิมๆนะคะ อยากกลับเข้ามาอีกเช่นเคยนะคะ เป็นคนหน้าเดิมๆนะคะ เป็นคนเก่านะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ ทำงานได้ทางด้านต่างต่างประเทศได้นะคะ หรือเป็นลูกครึ่งก็ได้นะคะ หรือทำงาน ในองค์กรของต่างประเทศก็เป็น เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือเป็นทหารตำรวจเป็น นายพลนายพันนะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนค่อนข้างที่ เป็นคนที่ ค่อนข้างนิ่งขรึมนะนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาพูดตรงพูดแรงนะคะ เวลาเขาชัดเจนเขาก็ จะชัดเจนนะคะ อีกอันนะคะเป็น เป็นคนใกล้ตัวคุณนะคะ อยู่ในสายงานนะคะ คนคนนี้เขา เคยผ่านความเจ็บปวดแล้วก็เสียใจ มาก มาก่อนก็ได้นะคะ เคยผิดหวังแล้วก็ เคยมีครอบครัวนะคะ และ ตอนนี้เขาก็อยู่เป็นโสดนะคะ เขาโฟกัสในเรื่องของ งานนะคะ แต่พอเขามาเจอคุณนะคะ เขารู้สึกว่า ทำไม คุณดีต่อใจกับเขาเหลือเกินนะคะ เป็นความรักที่ เริ่มอยากที่จะมีความรัก เริ่มอยากที่จะ มีครอบครัวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ อยากเป็นครอบครัว อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ หรือ คุณอาจจะ มีกำแพงต่อกันนะคะ ตอนช่วง แรกๆนะคะ แต่คนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนมาทำลายกำแพงของคุณนะคะ ด้วยความดีของเขานะคะ ด้วยความเสมอต้นเสมอปลายของเขานะคะ แล้ว ก็ สำหรับคนที่ มีประเด็นกันนะคะ เขาส่องคุณอยู่นะคะ ถ้าประเด็นในเรื่องความขัดแย้งกันนะคะ นิสัยเหมือนเด็กนะคะ บางคนอายุเยอะก็จริงนะคะ บางช่วงก็ ก็มีนิสัยเหมือนเด็กอะนะคะ บางคนก็เจอ คนอายุน้อยนะคะ บางคนอายุเยอะแล้วแต่ก็มีนิสัยเหมือนเด็กนะคะ เรื่องนี้เขาเขานิ่ง เขาเงียบหรือเป็นเพราะ เราทะเลาะกันนะคะ แต่เขาส่องคุณนะคะ ตอนนี้ คนคนนี้เริ่มเปรียบเทียบแล้วก็ชั่งใจนะคะ เขา อยากคุยกับคุณนะคะ ด้วยเหตุด้วยผลแล้วนะคะ แล้วถ้าเขาไปไปดีลกับใคร ก็แปลว่าเขา จบแล้วนะคะ กับคนคนนั้น ก็ได้นะคะ เริ่มนิ่ง เริ่ม เริ่มเงียบ เริ่ม ส่งคุณแล้วนะคะ เขาอาจจะได้รับผลจากการกระทำของเขาแล้วก็ได้นะคะ ถ้าเขา เจ้าชู้นะคะ มีคนที่คิดว่า คุณเป็นเจ้าหญิงของเขานะคะ การเจอคุณเนี่ย เขา ไม่อยากเจอใครอีกแล้วนะคะ เจอคนที่ เขาเจอคนที่พร้อมแล้วนะคะ คุณน่าจะมีใจให้เขานะคะ เหมือนคนคนนี้เขามอง เขามองถึง การมั่นหมายการแต่งงานนะ การคิดเรื่องของอนาคตนะ เขาไม่ได้คบเล่นๆนะคะ เหมือนเอ่ออยากครองคู่ อยากครองเรือนด้วยกัน คบกัน เพื่อ พัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกันนะคะ สุขก็สุขด้วยกัน ทุกข์ก็ทุกข์ไปด้วยกันนะคะ บางท่านอาจจะเคยเจ็บ เคยเสียใจมานะคะ คนเราก็ มีความผิดพลาดกันได้นะคะ เราต้องให้อภัยตัวของเราเองด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ปิดตัวเองนะคะ เพียงแต่ เพียงแต่เรายังยังไม่รีบอะนะคะ สำหรับรักนะคะ คนคนนี้เขา เข้ามาเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณในทุกๆวันนะคะ เพื่อที่จะได้ เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แปลว่า ความรักของคุณนะคะ พร้อมที่จะพัฒนานะ ศึกษากันไปนะ แต่มันมีเป้าหมายก็คือ ความรักความมั่นคง เขาเจอคุณเขาอบอุ่นนะคะ คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ อยากให้คุณได้ ลองเปิดใจดูนะคะ มันเป็นการเข้ากันได้ดีนะคะ มีการปรับการจูนเข้าหากันและกันนะคะ แต่ถ้า ไปเจอคนไกลนะ คนคนนี้ค่อนข้างงานเยอะงานมากนะคะ เขาค่อนข้าง น้อยใจคุณนะคะ คุณอาจจะ ไม่ค่อยมีเวลา ให้นะคะ แต่ถ้าเขา คบกับคุณเขาอยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณนะคะ เขาอยากพูดคุยกับคุณนะคะ แล้วก็ อยากฟันฝ่าอุปสรรค ไปด้วยกันนะคะ เขาชอบคุณนะคะ เขาชื่นชื่นชมคุณนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ มันวนเวียน มัน มันก็ต้องจบไปนะคะ เพื่อให้เรา ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ความรักของคุณนะคะ ถ้าท่านใดที่คุยกันอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสที่จะ ได้พัฒนากันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะ ได้เดินทางมาเจอกันด้วย ได้พูดได้คุยกันใน ทุกวันนะคะ แล้วก็ ให้ ให้และ ได้รับพอๆกันนะคะ มีความอบอุ่นใจนะคะ เป็นรักที่โรแมนติก เป็นความรักที่พร้อมที่จะ เข้าใจกัน เป็นความรักที่พร้อมที่จะ ชัดเจนนะคะ มีโอกาสเดินทางมาเจอกันด้วยนะคะ คุณกับเขารัก และเข้าใจกันนะคะ มีโอกาสที่จะ พัฒนาสูงมากนะคะ มาดูคำแนะนำกันบ้างนะคะ คนที่จะเข้ามานะคะ มัน มันต้องมีอะไรที่เคยสร้างบุญเกื้อหนุนกันมานะคะ คุณชอบสวดมนต์ไหว้พระนะคะ คุณจะได้เจอความรักที่ศีลเสมอคุณนะคะ แต่คุณรักตัวเองมากนะคะ คุณต้องการความรักความชัดเจนนะคะ ที่มันไม่รีบอะนะคะ ความรักที่เข้าใจกันนะคะ เรียนรู้แล้วก็ต่อยอดเอ่อความรักที่มีความมั่นคงนะคะ ถ้าใครคบกันอยู่นะคะ มีโอกาสพูดถึงเรื่องอนาคตได้ด้วยนะคะ แต่ถ้ายังโสดอยู่นะคะ จะได้พบคนที่รู้ใจนะคะ ได้พูดได้คุย แล้วก็ศึกษากันไปนะคะ อ่า ไม่ได้ ไม่ได้รีบมากเกินไปอะนะคะ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ บางคนก็อาจจะเป็นคนเดิมนะคะ ที่มาในเวอร์ชั่นใหม่ก็ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็การที่คนเราจะเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ หรือบางคนอาจจะมาจากอดีตภพชาติก็เป็นไปได้นะคะ เราจะได้เจอคนที่ดีๆ แล้วก็มีศีลเสมอกันนะคะ คนที่ เอ่อ เป็น เป็นคนที่มา support จิตใจเรานะคะ เป็นรัก เอ่อ ครั้งใหม่ที่ดีงามนะคะ เคยสร้างบุญร่วมกันมานะคะ เคยเกื้อหนุนกันมาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าท่านใดชอบการดูแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ